Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
ค่ะ เนื่องจากว่า น้ำท่วมความเสียหายเนี่ยมันกว้างนะคะ ก็ลำพัง งานมหาปวารณาวันที่ เริ่มวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะคะที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะ หมดแล้วนะ หมดงานแล้วนะคะ ก็จะปิดงานแล้ว เพราะนั้นนี่พี่น้องก็จะกลับไปชุมชนหรือบวรของตัวเองก่อน ก็จะมี Big Cleaning นะคะรอบ2นะคะรอบ2ระยะที่2อันนี้ นอกจากจะทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่แล้วเนี่ยก็คือมาร่วมแรงร่วมใจกันระดมในการปลูกนะคะในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ช่วยกันวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายชุมชนหลายท่านก็เตรียมที่จะกลับมานะคะอย่างเช่นสันติอโศกนะคะ คุณครู คุณลูกไพเมืองแล้วก็ครูพลอยไพก็จะนักเรียนกลับไปพรุ่งนี้เช้านะคะซึ่ง ไปก็เพื่อจะเตรียมต้นกล้าที่เขาเพาะที่เขาเตรียมไว้นะคะที่สันติอโศกนะคะ ก็จะมาร่วม Big Cleaning รอบ2นะคะก็เน้นเรื่องการปลูกอยู่ปลูกกินปลูกอาหารนะคะให้ทันพี่น้องที่จะมาปีใหม่นี้ค่ะ
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล